สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ วันลอยกระทง มาทานกาแฟกับลุงชาญชาแนลนะครับ เช้าๆใครไปเที่ยวลอยกระทงวันนี้ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ คนเยอะวันนี้รถติด เครื่องประดุกประดับอะไรก็ถอดเก็บไว้ด้วยนะครับ อย่าล่อหูล่อตาไอ้พวกมิจฉาชีพทั้งหลายนะ ไม่ต้องไปอวดไม่ต้องไปโชว์ใคร มันเป็นภัยต่อตัวของเรานะครับ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ดูแลตัวเองกันด้วย ไปที่มันใกล้บ้านนะ คนมันเยอะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น ต้องไปไกล สำหรับ เอฟ ซี ป๋าที่เดินทางไปต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะฮะ ช่วงเสาร์อาทิตย์ รถก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะเมื่อคืนอยู่ดีๆฝนตกเฉยเลยอ่ะ เมื่อคืนอ่ะ หรือว่ามันเป็นทุกปีที่ลอยกระทงแล้วฝนตก ใครไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าลอยกระทงปีนี้ใครไปไหน <coughs> เดี๋ยวติดตามดูนะครับว่าวันนี้ลุงชาญจะไปที่ไหนนะฮะลอยกระทง หลังจากที่ดื่มกาแฟแล้วก็เราก็มาไหว้พระ ขอพรกันนะครับวันลอยกระทงวันนี้ ก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง อ่าในบ้านเนาะ ก็ขอให้ร่มเย็นเป็นสุข เงินทองไหลมาเทมาไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนเนาะ บรรยากาศเช้านี้ ท้องฟ้าก็ แจ่มใส ท้องฟ้าสวยงามนะวันนี้ บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้าเช้า ชุมพรยี่สิบเจ็ด ก่อน ออกเดินทางไปต่างจังหวัดก่อนนะครับ เดี๋ยวเย็นๆค่ำๆเจอกันนะครับ ตามไปดูแม่บ้านทำกระทงหน่อย สวัสดีครับ แม่บ้านทำอะไรเอ่ย ทำกระทงเหรอ
เขาเรียกอะไร
ทำเผื่อหน่อยนะ
เขาเรียกกระทงด้วยเหรอ
วันนี้อยู่สวนครับ เอฟ ซี กลับมาแล้วเข้ามาอยู่สวนเลยเนี่ย ดูแม่บ้านทำกระทงหน่อย เดี๋ยวจะไปลอยกระทงเย็นนี้ ไม่ทราบว่า มีใครจะไปลอยที่วัดไหนเย็นนี้ คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ดูนะครับ เสร็จแล้ว พร้อม ออกปฏิบัติการได้เสร็จแล้วนะครับ เอฟ ซี ที่แม่บ้านทำไว้เรียบร้อยแล้วครับ สวยงาม เดี๋ยวเจอกัน วันนี้เราจะไปกันที่วัดพืชอุดมนะครับ คลองสิบสามหนองจอกเนาะ เดี๋ยวเจอกันนะครับใครอยู่แถววัดพืชอุดมทัก หาได้เลยนะครับ คลองสิบสาม ลำลูกกา ไม่รู้ว่าคนเยอะหรือเปล่า ไฟสวยมาก ขับมอไซค์มาครับ เพราะว่ารถใหญ่ไม่มีที่จอด เดี๋ยวจอดแล้วก็หาออกไม่ได้อีกก็ติดหน้าติดท้าย สวยงามมากครับ คนเยอะครับ เยอะมาก เออ มีอาหารกินมาก คนเยอะนะฮะ ของขายเต็มเลย งานวัดพืชอุดมครับลอยกระทง เอฟ ซี ลุงชาญใครอยู่แถวพืชอุดมบ้างทักมาได้นะ ชมบรรยากาศไฟ งานลอยกระทง รถเริ่มแน่นแล้วฮะในวัด มีรถรับส่งด้วยครับ เอฟ ซี มีรถบริการรับส่งด้วย โอ้ภายในวัดยิ่งใหญ่ เริ่มมอเตอร์ไซค์เข้าได้ไหม
จะไปจอดที่เดิมในโรงเรียนนั่นแหละ คนเยอะมากเห็นไหมล่ะ
เยอะกว่าวันมาอีกวันนั้นเนาะ
เออ
ขณะมาวันนี้มาหัววันอยู่นะ
ปิดไหมกัน
ต้องเป็นรถจอดให้เก็บ ถ่ายบรรยากาศข้างๆครับ ถ่ายป้ายวัด ถ่ายป้ายวัดให้ดู
ค่ะ ร่วมบริจาคเงินค่าจอดรถเพื่อบำรุงการศึกษากับโรงเรียนวัดพืชอุดมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้ที่จอดรถเรียบร้อยแล้วครับ ที่จอด กระทงขายเต็มเลยครับ ข้างในเต็มเลยนะฮะ ไม่ ไม่ต้องเอามาเลยนะครับเอาที่วัดได้เลยหกสิบบาทนะครับ แต่ถ่ายให้ดู มาเอาที่วัดได้นะหกสิบบาทไม่ต้องเอามา สิบหกสิบ อ่ะทำบุญช่วยวัดไป ทำบุญเข้าวัดห้าหกสิบบาทนะครับ คนเยอะมากครับ หาจะหาอะไรกินก่อนดีกว่าหิวแล้ว คนเยอะฮะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ อ่า ลอยแล้วนะครับ สองตายาย ครับไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับไปไปแล้วไปด้วยกันเลย พระจันทร์เต็มดวงนะฮะ จันทร์เต็มดวง เหลือกระทงอีกสองใบครับ สองใบเดี๋ยวจะไปลอยที่สวน ไปขอขมา แม่น้ำคงคานี่แหละ เพราะว่าได้ใช้ได้ ทุกวันเนาะเดี๋ยวเราไปขอขมาส่วนที่วัดก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วัดก็ไปเรียบร้อยแล้วก็ไปลอยมาเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะลอยในสวนตรงนี้บ้างนะครับ ขอขมา อ่า สวนนี่แหละเพราะว่าเราได้ใช้ไป ทิ้งเป็นประจำเนาะไปไปกันเลยครับพี่น้อง ไปแล้วนะครับ อ่า ลอยแล้วนะครับ สองตายาย นะครับไปแล้วครับ